คลิปรีลมีโฆษณาเข้าแล้ว แต่ยังไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้ สวัสดีค่ะ วันนี้แอมมาแชร์ประสบการณ์ตรงอีกแล้วนะคะ จากเมื่อคลิปที่แล้วที่แอมได้มีการโพสต์ไปว่าแอมมีโฆษณาเข้าคลิปรีลแล้ว แต่ยังไม่ได้การสร้างรายได้นะคะ ยังไม่มีเครื่องมือจากพี่มาร์คเนี่ยส่งมานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แอมก็เคยมีการพูดไว้ในคลิปหลายๆคลิปนะคะ ว่าให้ทุกคนนะคะไปดูที่เครื่องมือการสร้างรายได้นะคะของตัวเองว่าของเราอะค่ะ มีอะไรบ้างในเครื่องมือตัวเนี้ยเพื่อเราจะได้มีแนวทางในการทำคลิปนะคะ ของแอมไม่มีรีวตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งแอมก็จะต้องทำ stream นะคะ ให้ผ่าน 60,000 นาทีเพื่อน 5,000 คนแล้วก็ จะเป็นวิดีโอนะคะที่เข้าเงื่อนไขเขา 5 รายการนะคะ ภายใน 60 วันเนาะ ก็ตามเกณฑ์นี้นะคะ เราถึงพอเราผ่านแล้วเราตั้งค่าแล้ว เราถึงจะมีตัว คลิปรีวค่ะตามมาซึ่งเราก็ต้องรอระบบส่งมาเหมือนกันนะคะ แอมก็เลยไปหาข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วค่ะ จากหลาย ๆ ท่านเขาได้พูดไว้นะคะ ก็อันนี้อาจจะต้องรอระบบนะคะเขามาอัปเดตอีกทีนึง เพราะยังไม่มีใครนะคะ รู้ว่าจริง ๆ แล้วคือที่มันเข้ามาก่อนเนี่ยมันคือสาเหตุอะไรเนาะเพื่อนๆหลาย ๆ คนก็จะมีคลิปอะค่ะ เข้ามาแบบแอมเลย แต่ว่าไม่มีเครื่องมือนะคะ ก็จะเกิดความสงสัยเหมือนกัน แต่ของแอมแอมเข้าใจว่าตัวเองอะค่ะจะต้องทำตัว stream ให้ผ่านก่อนเราถึงจะได้รีวนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมารอระบบอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะที่มีตัวคลิปรีวนะคะ มีโฆษณาเนี่ยเข้าคลิปรีวของเราแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบ่งรายได้ให้เราก็เถอะ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่มาร์กเนี่ยเขา ใจดีนะคะเขาอาจจะปรับเปลี่ยนระบบอะไรเพิ่มเติมแล้วมีโอกาสที่จะแบ่งเงินนะคะ การสร้างรายได้ให้เราทีหลังก็ได้เนาะอันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะคะ เพราะว่าก็ไปดูกูรูหลาย ๆ ท่านเนาะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ จากที่เราไปดูของคนนู้นคนนี้กูรูหลาย ๆ ท่านมารวมๆกันแล้วเราอะค่ะไม่ได้พัฒนาตัวเองหรือว่าเราไม่ได้ศึกษาหรือว่า ทำตามที่เขาแนะนำอะค่ะ เราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่า แท้จริงแล้วอะค่ะ มันเป็นจริงดั่งคำที่กูรูหลายๆท่านนะคะเขาได้พูดเขาได้แนะนำเราไว้หรือเปล่านะคะ จริงหรือว่าไม่จริงเราก็ต้องมาลองดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งเราก็เป็นมือใหม่นะคะ ก็พยายามทำให้สม่ำเสมอนะคะ อะไรที่เขาว่าดีเขาแนะนำมา ก็มาลองทำดูให้หมดเลยค่ะ การลองผิดลองถูกมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะเอาไว้พัฒนาตัวเอง หรือสามารถบอกต่อไปให้กับเพื่อนๆชาวริวนะคะ ที่ยังเป็นมือใหม่แบบเราด้วยค่ะ วันนี้แอมก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มา support แอมแล้วก็พยายามส่งคลิปนะคะ แคปมาให้ดูว่าตัวของแอมนะคะผ่านโฆษณาแล้ว ซึ่งตัวแอมก็ยังไม่รู้เลยเนาะก็มีพี่หลาย ๆ ท่านนะคะ หรือว่าแม่มีแม่ท่านหนึ่งด้วยส่งมาให้ดูนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ